ครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะทำ อีกวิธีหนึ่ง ครับในยามที่แอลกอฮอล์ขาดแคลน และวิธีนี้ถือว่าเป็นวิธีที่ปลอดภัยและก็ ชาวบ้านทำได้อีกเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นยอนะครับที่ว่าอันนี้เป็นยอตากแห้งแล้วเอามาบดนะครับอันนี้ ครับวันนี้ที่ผมจะใช้หมักก็คือยอตากแห้งนี่แหละครับโดยเอามาหมักกับแป้งข้าวหมาก แป้งข้าวหมากนี่เป็นโปรไบโอติกชั้นดีชั้นเลิศเลยนะครับที่เกิดจากภูมิปัญญาของไทยครับ เป็นโปรไบโอติกเนี่ยทำให้ร่างกายผลิตกรดอินทรีย์ซึ่งจะช่วยในการขับถ่ายซึ่งทำให้กระดูกและเม็ดเลือดของเราเนี่ยแข็งแรงนะครับสำหรับ แป้งข้าวหมากเนี่ยครับ แล้วก็ใช้ในการปรับความสมดุลให้กับแบคทีเรียในร่างกาย เมื่อแบคทีเรียในร่างกายเนี่ยมันก็จะช่วยในการเผาผลาญให้เกิดความเป็นปกติและที่สำคัญแป้งข้าวหมากยังมีสารต้านอนุมูลอิสระครับช่วยในการกำจัดสารก่อมะเร็งกำจัดไวรัสลดอาการอักเสบแก้ท้องเสียรักษาโรคกระเพาะโรคหัวใจโรคความดันโลหิตและที่สำคัญเวลาเรากินข้าวหมากก่อนนอนเนี่ยบางทีทำให้เราหลับลึกหลับสบายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะเอาสองอย่างนี้มารวมกันนะครับเพราะว่าเนี่ยครับ แต่มันต้องทำน้อยๆครับถ้าใช้เยอะๆอย่างเห็ดพิมานมันทำไม่ได้เพราะว่าทำ50 โลอย่างเงี้ยมันไม่ได้ นี่ทำให้กินเองนะครับอย่าซีเรียสครับนี่ทำกินเองครับบดแล้วเรียบร้อยนะครับแต่นี่ถามว่าเราบดแล้วเนี่ยถามว่ามันยังมีการปนเปื้อนของเชื้อไม่มีครับมีเชื้อโรคเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเยอะแยะ เราก็เอามาทำการ หมักซะ เพื่อให้จุลินทรีย์มันกำจัดเชื้อโรคต่างๆนะครับจุลินทรีย์ฝ่ายดีมันก็จะมีอยู่ในแป้งข้าวหมากเนี่ยครับเอาไปหมักซะครับตอนนี้ก่อนที่จะหมักเดี๋ยวเราก็ต้องเดี๋ยวนะ เราต้องเตรียมอาหารให้มันก่อนเพราะว่ามันเนี่ยครับอาหารสำหรับพวกนี้ก็คือน้ำตาลทรายนี่แหละครับผม นะฮะใส่เข้าไปใส่ไปก่อน ปึ๊บหน้าเข้าครับคือเราเตรียมอาหารให้มันนะครับผม เสร็จแล้วแป้งข้าวหมากเราเนี่ยก็เอาใส่ไปเลยครับจะกี่ห่อก็ได้นะครับ ปึ๊บมาปึ๊บผมอาจจะทำดูโลโลโลสักหน่อย เพราะว่ามันมือเดียวครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน เนี่ยแป้งข้าวหมากวันนี้เมื่อวานไปซื้อมา60 บาทกินไปสักประมาณ40 บาทละ <laughs> โอ้ยมันหวานชื่นใจนะครับใครๆลองกินใครๆก็รู้ แป้งข้าวหมากเนี่ยหวานชื่นใจ ครับอ่ะเอาใส่ไป พวกนี้จริงๆแล้วบางคนเฮ้ยบางคนไม่บอกมันจะสกปรกไม่รู้ไม่หรอกครับผม ด้วยความสามารถของเชื้อจุลินทรีย์พวกเนี้ยด้วยความมันสามารถจะย่อยสลายอะไรต่างๆได้นะ เขาถึงบอกบางทียาสมุนไพรเนี่ยถ้าเราใช้วิธีนี้มันก็จะปลอดภัยนะ เดี๋ยว คือแทนที่เราจะบดเสร็จเอามาใส่กินสักเลย อย่างเงี้ยถามว่าบางคนบอกบดเสร็จใส่แคปซูลเลยได้ไม่ได้แต่มันมีการปนเปื้อนของเชื้อโรคไง ครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้แหละครับ ก็สามารถแก้ไข หมดยัง แก้ไขปัญหาเรื่องการปนเปื้อนได้พอสมควรเพราะว่าพอมันหมักแล้วเนี่ยอะไรต่างๆมันก็จะตายไปครับ ผมก็ใส่ไปทั้งหมดเลยนะครับมันจริงผมเอาแต่น้ำได้ไหมผมไม่เป็นไรครับแป้งมันก็ไม่เป็นไรครับมันก็เป็นอาหารย่อยอยู่ในนั้นแหละ ที่จริงมันต้องมีเขาเรียกว่าน้ำช่วยหน่อยนึง น้ำต้มสุกก็ได้ครับเพราะว่าเรามีน้ำตาลไปแล้วนะครับในน้ำต้มสุกไปช่วยหน่อยนึง ก็คนยากอยู่นะมือเดียวเดี๋ยวนะผมว่าผมมีน้ำอยู่ ใช่นะคือปกติเนี่ยผลไม้สดเนี่ยมันไม่ต้องเติมน้ำถูกไหมฮะ ตอนนี้พอมันแห้งขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องเติมน้ำน้ำมะพร้าวก็ได้ไม่ได้ว่ากัน แต่ตอนนี้ผมมีน้ำต้มสุกไว้แล้วเพราะผมรู้ ก็คือคืนน้ำให้กับลูกยอนั่นแหละครับ เพราะเราเอาไปตากแดดจนลูกยอมันแห้งหมดแล้ว นะครับแต่ไม่ต้องเยอะครับ กะว่าพอมันหมาดๆมังๆเพราะว่า เวลากินเนี่ยเราไม่ได้ต้องการคืออย่างผมเนี่ยผมก็บอกเลยเพราะว่าผมไม่ได้ต้องการเอาน้ำมันไปกิน ผมต้องการหมักให้ได้ที่แล้วกินมันทั้งกากทั้งเนื้อเนี่ยแหละครับ แต่วิธีนี้มันก็ค่อนข้างจะปลอดภัยเพราะมันจะเกิดการย่อยสลายจุลินทรีย์ต่างๆมันจะเริ่มทำงาน มันจะเริ่มหมักครับมันจะทำให้สารปนเปื้อนเชื้อโรคปนเปื้อนที่มาจากการตากการอะไรต่ออะไรของสมุนไพรนะครับ แห้งไปแห้งไปเดี๋ยวเราเติมน้ำที่หลัง ใส่ไปเถอะครับ ประมาณ1 ใน 3ครับ แต่ถ้า1 ต่อ 3ครับโดยประมาณเลย ครับผม แต่ตอนนี้ของยอเราแห้งไงที่ผมบอกที่ผมจะมองดูเหมือนผมใส่เยอะเนี่ย เพราะว่ายอเราแห้งถ้ายอเป็นลูกๆที่เรายังไม่ได้ตากเนี่ยมันจะฟูฟัดขึ้นมาเลย ครับอันนั้นก็น้ำหนักหลายโล ถ้าเราแห้งขนาดนี้คุณคิดว่าน้ำหนักสดมันจะกี่โลอะครับ นั่นแหละ กับประมาณการคือพวกนี้ถามว่ามีสัดส่วนเป๊ะไหม บางทีมันก็ไม่ต้องครับเอาแค่มันว่าให้มันมองดูว่ามันเปียกทั่วๆมันชุ่มทั่วๆครับอย่างนี้ถ้าอย่างเงี้ยหมักมันยังไม่ไปไหนแล้วครับเพราะว่า มันเปียกไง ความชื้นมันไม่พอ ครับ อุ้ย <laughs> เอาไม่ว่ากันเนาะคือผมเนี่ยคลิปผมมันจะไม่ค่อยได้ตัดต่อไง เพราะว่ามันไม่ใช่สายบันเทิงเข้าใจไหมฮะ ไม่ใช่สายบันเทิงที่จะต้องโอ้โหอลังการเลิศหรู เรียกว่า ให้ความรู้กันแบบบ้านๆนะเนาะ มันจะได้คือเจ็บป่วยเนี่ยขั้นแรกเราขอให้มียากินอยู่เองก่อนไม่ต้องอึกอักแหมเป็นไข้หน่อยไปหาหมอบำรุงร่างกายก็ไปซื้อแบรนด์ไปซื้อซบไก่ไอ้นี่แหละครับ ลงทุนทำแบบเนี้ย มันก็คือการบำรุงร่างกายของเรานะครับมันก็คือการบำรุงร่างกายด้วยยาสมุนไพรนี่แหละครับแต่ว่า ถามว่าเรากินสารพัดสกัดมานะเราก็ไม่รู้เขาใส่อะไรมาบ้างแต่เราทำกินเองเนี่ย เราย่อมรู้ตัวเราดีนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องกินทุกวันครับกินวัน2วัน3วันหยุดไปคือไม่จำเป็นเพราะโอ้โหทำยอไว้อย่างเดียวกินยอทั้งปีทั้งชาติไม่ใช่นะครับไปกินยอมั่งกินเห็ดพิมานมั่งกินลูกใต้ใบกิน มะตูมสลับกันไปครับ หรือถ้าใครอยากจะทำจริงๆแล้วสมุนไพรเนี่ยถ้าพอมีเวลา ก็ทำเป็นตำรับคือถ้า ไลน์เข้ามา <laughs> ก็คือถ้ามัน ทำหมักให้เป็นตำรับยาอย่างเงี้ยมันจะช่วยได้เยอะครับผมเป็นยาอายุวัฒนะนะ ไม่ใช่เป็นยาเน้นการรักษาคือกินบำรุงร่างกาย กินเป็นยาอายุวัฒนะกินเพื่อเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ครับคุณเอายอ เอาตำลึงเอาอะไรหลายๆอย่างกันนะครับบดและใส่รวมกันแล้วหมักนั่นคือกินเพื่อบำรุงร่างกายครับผมกินได้เรื่อยๆกินได้ทุกวันกินได้7วันแล้วหยุดไป3วัน4วัน5วันแล้วกินอีกครับอย่างเงี้ยกินวันหยุด 2-3 วันกินไป7วันหยุดคือสลับสับเปลี่ยนกันให้ร่างกายได้มีโอกาสขับถ่ายของเสียที่ตกค้างออกครับผม เสร็จแล้วแต่ถ้ากินเพื่อรักษามันจะมารวมอย่างนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าเราต้องการ สมุนไพรหรือว่าต้องการยาตัวใดตัวหนึ่ง ครับต้องการยาตัวใดตัวหนึ่งเข้าไปเพื่อการรักษาเพราะฉะนั้นความเข้มข้นของการรักษามันจึงต้องเฉพาะเจาะจงยกเว้นการรักษานั้นใช้ตำรับยาที่มียาใกล้เคียงกันอันนั้นก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้ากินเดียวๆสมุนไพรเดียวๆส่วนใหญ่มันจะเป็นการกิน10วัน7วัน15วันครับผมติดติดกันแล้วก็หยุดไปสัก 2-3 วัน ในช่วงการรักษานะแต่ถ้าช่วงการรักษาถ้ามันล่อแร่มันไม่มีการหยุดหรอกครับ ต้องเอายาเข้าไปในร่างกายให้ได้ผมต้องบอกว่า บางทีคนบอกผมบอกว่า15วันหมักเดือนหมักบางทีคนป่วยมันล่อแร่ครับ7วันก็ยัดเข้าปากไปก่อน15วันก็ยัดเข้าปากไปก่อน คือทยอยเขาออกมาใช้ไงมันไม่ต้องรอตามเป๊ะเป๊ะเป๊ะครับผม เพราะถ้าเรามันไม่มีสูตรมีอะไรถ้าเราไปรอเป๊ะเป๊ะเป๊ะคนป่วยมันจะตายอยู่แล้วอย่างเงี้ย เรายังนั่งรอยามันไม่ใช่เนาะ ประยุกต์ครับคิดและประยุกต์ให้เข้ากับสถานการณ์เหตุการณ์ตรงนั้น เหตุการณ์ตอนนั้นมันฉุกเฉินขนาดไหนมันเป็นระดับไหนครับผม แล้วก็พิจารณาดูว่า ควรจะใช้วิธีไหนแต่ที่ผมส่วนใหญ่ตอนนี้ผมจะทำหมักแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าแอลกอฮอล์มันแพงเกินกว่าที่ผมจะไปซื้อมาไว้ได้ใช้ได้ไง ผมก็ต้องใช้วิธีแบบบ้านๆแบบเนี้ย ใช้วิธีชาวบ้านใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านครับเพราะว่าแอลกอฮอล์ซื้อไม่ไหวแล้วครับ ถ้าขนาดเนี้ยถ้าเรารวมแอลกอฮอล์เข้าไปด้วยในประมาณ เกือบ 1,500 2,000 ไปแล้วอย่างเงี้ยเพิ่งได้เท่านี้มันไม่ไหวไงต้นทุนเรามันเยอะแล้วเราก็ทำกินนะครับมันไม่ไหว ก็เลยต้องเปลี่ยนมาช่วงสังเกตว่าช่วงที่โควิดระบาดเนี่ยผมจะใช้วิธีหมักทั้งหมดนะฮะเพราะว่าแอลกอฮอล์มันแพงไป4 เท่าตัวอย่างเงี้ย ถามวิธีนี้ก็ใช้ได้นะ วิธีนี้ใช้ได้นะครับผมมันเป็นจุลินทรีย์ไบโอติกเหมือนกันโดยเฉพาะข้าวหมากเนี่ยที่เป็นเชื้อเนี่ย ตัวนี้แน่นอนเลยครับมีประโยชน์มากมายลองไปคือผมก็จะสอนในบางส่วนและไป search จาก Google อีกบางส่วนครับผม แต่ผมยืนยันว่าข้าวหมากเนี่ยเป็นโปรไบโอติกที่ดีที่สุด ครับเพราะสังเกตไหมว่าข้าวหมากเนี่ย มันไปเป็นเหล้าเป็นอะไรต่ออะไรมันแทบจะมีความบริสุทธิ์เยอะสะอาดเพราะถ้าไม่สะอาด ทำข้าวหมากไม่สะอาดเนี่ยมันจะเหลืองครับผม เพราะฉะนั้นโปรไบโอติกที่ดีที่สุดก็คือข้าวหมากนี่แหละครับ ห่อนึงไม่แพงด้วยแถวบ้านผมนะ5 ห่อ20 บาทห่อละ4 บาท กินชื่นใจครับมันก็นิดเดียวครับ <laughs> ดูเถอะเขาเอาใบตองมาเป็นกองเลยครับ5 ห่อมีอยู่เขายุ่มเดียวแต่ใบตองสัก2 โลได้ <laughs> ก็ไม่ว่ากันนั่นแหละคือสาเหตุที่ใบตองมันแพงครับโอ้จะห่อให้มันใหญ่ครับก็ต้องเอาใบตองไป10 ชิ้น อ่ะอันนี้ก็ได้แล้วเนาะประมาณนี้ประมาณนี้ครับเสร็จแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรครับเอาไปใส่กระปุกแล้วปิดฝาให้แน่นแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ครับผม ตั้งทิ้งเอาไว้อย่างนี้แหละครับดูว่าใยมันเดินไหมรากมันเดินไหมอยากของเชื้อรามจะเดินเป็นสีขาวๆมั่งขาวๆขุ่นๆเหลืองๆอะไรประมาณนี้ครับแต่ถ้าใครอยากจะให้มันมีน้ำเยอะๆแล้วบอกว่าอยากเอาน้ำมากินอะไรอย่างเงี้ย สมมติว่าอยากเอาน้ำมาดื่มเป็นจุลินทรีย์คือผมต้องเข้าใจนิดนึงนะครับ น้ำที่ได้เนี่ยจะมีสรรพคุณดีไม่ดี อยู่ที่ตัวสมุนไพร คือเราหมักเห็ดพิมานเพื่อป้องกันมะเร็งเนี่ยน้ำที่ได้มันก็จะไปตรงนั้นนะฮะแต่ถ้าเราหมักรากตำลึงเพื่อเบาหวานรากตำลึงมีคุณสมบัติในการรักษาเบาหวานค่อนข้างเยอะเรียกว่าเยอะเลยเพราะฉะนั้นถ้าเรากินน้ำหมักที่เป็นรากตำลึงเยอะๆมันก็จะไปรักษาเบาหวานได้แล้วก็ส่วนอื่นๆในร่างกายที่จุลินทรีย์มันเข้าไปช่วยมันก็จะดีขึ้นมาด้วย นะครับสงสัยรถจะชนกัน หน้าบ้านผมนี่แหละ <laughs> อ่ะเท่านี้นะครับคราวนี้ก็เอาใส่หมักแล้วปิดฝาไว้แล้วก็ ถ้าอยากได้น้ำก็ 7-8 วันครับเอาน้ำเติมเข้าไปน้ำมะพร้าวเติมได้เนาะ จากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับรอถ้าคุณอยากจะบดกินพอมันได้อย่างนี้แล้วเนี่ยสัก 7-8 วันหรือ15 วันคุณก็เอาไปทำให้แห้งแล้วก็เอาไปบดใส่แคปซูลมันก็กินได้แล้วครับผมสวัสดีครับ